แล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ เธอเหมือนท้องฟ้าตอนเย็นที่มันอบอุ่นเหลือเกิน ชีวิตที่ฉันมีเธอโคตรเพลิน เธอทำให้ฉันรู้สึกดี อยากอยู่ด้วยกันไปนี้ อยากพกเธอไปติดตัวด้วยทุกที่เลย อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร คนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมด เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆแดดออกก็ยังไม่อุ่นเท่าตอนที่อยู่กับเธอ คืนนี้จะแกล้งไม่มีผ้าห่มเพื่อจะได้เจอ บางครั้งก็หนาวเกินไปทำให้ฉันตาภาพเลยโดยที่ฉันกอดทุกวันไม่ใช่คนแต่ว่าเป็น ไมโครเวฟ อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ เคยยืมตัวเธอไปอุ่นซาลาเปาหน่อยดิ อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันจันทร์ที่ 11 นะคะ
ครับ
11 กรกฎาคมคุณผู้ฟังเป็นไงกันบ้าง พี่กวงเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมฮะ
ก็ดีครับ
สบายดีใช่ไหม
ก็ลุ่ม ๆ ดอน ๆ ตามปกติครับ
ลุ่มๆดอนๆนี่กายหรือใจคะ
ใจครับ
โอ้ตายแล้ว แล้วทางกาย
กายสบายดีมากครับ
กายสบายดีมาก ส่วนคุณผู้ฟังล่ะคะ กายของคุณเป็นยังไง และใจของคุณเป็นยังไง เพราะว่าก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้นะคะ หลายๆคนใจสบายแต่กายไม่ไหวนะเพราะว่าก็
อืม
เขาเรียกว่ามงลงกันหลายคนเลยทีเดียว บางคนบอกว่ารอดมาทุกซีซั่น
อือฮึ
ซีซั่นนี้ไปไม่ถูกซะแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
หรือบางคนบอกว่าก็โดนมาซีซั่นหนึ่งก็นึกว่าจะรอด นึกว่าจะภูมิต่อได้ ก็อาจจะโดนไป2ได้เป็นรอบที่2ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคำทักทายของเราก็คือหวังว่าคุณผู้ฟังของอ้อมจะสบายดีอยู่ทั้งกายและใจ ถ้าไม่สบายใจพิมพ์ข้อความส่งมาได้บ่นมาได้นะคะ ขอสุภาพนะพี่กงนะ
ครับ
พอไม่สุภาพไปคนอ่านก็อีฉัน
อือฮึ
ถูกป่ะไอคนที่คุณโกรธคุณเกลียดมันไม่ได้อ่านนะ
อืม
อ้อมอ่านขอเมตตาให้อ้อมเหอะให้อ้อมอ่านเบาๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่สบายกายแต่ยังพิมพ์ไหว อยากจะ อ่ะพรั่งพรูออกมาก็พร้อมฟัง เพราะว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้ได้รายชื่อคนที่ ได้มีโอกาส ติดตรวจ ATK และเจอ2ขีดอยู่หลายคนเลยทีเดียวใกล้ตัวกันทั้งนั้นเลยนะคะ คุณผู้ฟังทั้งวงนอกและวงในที่แบบรู้จักกัน ก็ ส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าอาการไม่ค่อยมีอะไรนะ ค่อนข้างดูปกติ แล้วก็แต่ว่ามีอาการเจ็บคอ
อืมๆ
รอบนี้นี่ก็จะมีอาการเจ็บคอกัน
เป็นหลักๆ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บางคนก็มีน้ำมูก ไอแห้ง และหลายหลายคนก็ยืนยันว่ามีความคล้ายภูมิแพ้ ถูกปะ
จริง
พอคำว่ามีความคล้ายภูมิแพ้เนี่ยมันเลยทำให้น่าตื่นเต้นไง เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ คนเป็นภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะ แล้วอ้อมก็เป็นหนึ่งในนั้น คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย น้ำมูกมีอยู่แล้ว ตาจะบวมตุย
อืมคันคอบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไข้ไม่มีนะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะเน้นไปที่น้ำมูกแต่ไม่มีไข้
อืมใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นอาการมันก็เลยจะกึ่งๆ คุณหมอเขาก็เลยแนะนำค่ะว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความเสี่ยงก็คือไปเจอคน หรืออาการคุณเข้าขอบเขตนั้นปุ๊บ ให้ตรวจ ATK และเมื่อตรวจ ATK ถ้ามันขึ้นขีดเดียว ปกติเราจะคิดว่าไม่เป็น เขาบอกว่าให้กันตัวเองไว้ก่อนก็คือ save ตัวเองเพื่อจะ save คนอื่นด้วย คือไม่ใช่ว่ากักตัวถ้าในเมื่อมันยังไม่เป็น แต่ถ้าคุณมีโอกาสเสี่ยงแล้วมันยังไม่ขึ้น ก็ save ตัวเองโดยการแยกตัวนิดหน่อย ใส่หน้ากากไม่ใช้อะไรร่วมกันกับใครเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีก2วันตรวจอีกสักทีนึง แต่ถ้าเกิดอาการมีไข้มันไม่ลด
อืม
อยู่ๆไข้มันเพิ่ม แล้วก็มีเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว อันนี้อาจจะเกินขีดของภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแบบนี้เราอาจจะได้ยินเพื่อนพูดว่าหรือคนอื่นพูดว่าไอ้นี่มันกลัวโควิดเหลือเกิน
อืม
มันจะกลัวอะไรกันนักกันหนาวะ
อืม
เอาอย่างนี้คุณผู้ฟังเราต้องมุ่งมั่น เราต้องมั่นคง
อืม
การกลัวไม่ใช่สิ่งผิดนะคะมนุษย์เราเกิดมาพร้อมความกลัวนะคะ
ครับ
ถ้าพอเริ่มรู้จากนู่นนี่นั่นมันจะมีความกลัวติดตัวอยู่แล้ว ใช่ไหม
อืม
แทรกมา ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามคำว่าความกลัวว่าอย่างไร คือถ้ากลัวว่าโควิดมันจะมา attack เราแล้วทำให้เราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ มีผลกระทบกับจิตใจ อันเนี้ยอาจจะเหมือนที่เพื่อนเป็นห่วง อาจจะต้อง consult หรือปรับความเข้าใจใหม่ ให้เป็นไปตามความเป็นจริงว่า เขาไม่ได้มาทำให้เราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ ถูกไหม มันไม่ได้มีผลกับจิตใจ ถ้ามันมีขนาดนั้นนะแปลว่าเฮ้ยมันอาจจะเกินขีดไปนิดนึงอย่างที่เพื่อนพูดจริง
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดความกลัวของเราเป็นในแง่แค่ก็ไม่อยากป่วยนี่นาก็เหมือนโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นที่เราก็ไม่ได้อยากป่วยถามว่าใช้ชีวิตได้ไหมใช้ได้ปกติแต่อาจจะปรับจำนวนการออกจากบ้านออกไปไหนน้อยลงมีอัตราการรักษาความเสี่ยงให้กับตัวเองมากกว่าเมื่อ2ปีที่แล้วก่อนจะรู้จักคำว่าโควิดคือใส่หน้ากากบ่อยหน่อยใส่
อือฮึ
อยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้เปิดหน้ากากเมาส์นานล้างมือนู่นนี่นั่นนั่นทำแต่ว่าถามว่าออกไปสันทนาการไหมยังออกแต่จากที่ออก10อาจจะเหลือออก5
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ไม่ออกเลยนะยังออกอยู่แต่เริ่มรู้สึกว่าอันไหนจำเป็นมากกว่าลดทอนได้ ถูกไหมแล้วมันไม่มีผลกับ mental health ถ้าเป็นแบบนี้เอาว่าเราเป็นความกลัวที่โอเคนะก็คือความไม่ประมาทและถ้าความกลัวนั้นไม่ได้เป็นหนักสรีระตรงไหนของคนอื่น
อืม
ความกลัวไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
สรีระเขาไม่ได้กระเพื่อมน้ำหนักขึ้น ไม่ต้องไปสนใจค่ะเพราะถ้าการกลัวของเราทำให้ตัวเราปลอดภัยคนรอบตัวปลอดภัยและคนที่พูดถึงเราเขาปลอดภัยเมื่อเจอเราเราว่าเราทำถูกแล้วนะพี่กวง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าเรามีเพื่อนที่แบบเขาไม่ได้กังวลแต่เขาแค่กลัว ในระดับที่รับได้คุณจงดีใจเถอะแปลว่าคุณกำลังเจอคนที่เขาดูแลตัวเองแล้วมันจะเผื่อแผ่มาถึงเราด้วยป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
คือตอนนี้
จริง
สิ่งที่น่ากังวลคือหลายๆคนก็จะห่วงว่าทำไมคนนั้นไม่มีคนนี้ไม่นั่นไม่เป็นไร ทุกคนมีอิสระและมีอิสระแบบเสรีในการที่จะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเราอยากที่จะปลอดภัยในแบบของเรานะคะใช้คำว่าในแบบของเราเราไม่บอกว่าของเราคือดีที่สุด
อือฮึ
แค่ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองอย่าเขาเรียกว่าตอนนี้เวลาเราสั่งไรเดอร์ก็ยังจะต้องเช็ดก่อน
ถูก จริง
ถูกไหมพี่กวง
จริงครับ
เช็ดก่อนทำความสะอาดก่อนเขายังคงยืนยันเนาะว่าการที่รับของผ่านมือหลายๆมือ
จริง
บางทีมันก็อาจจะมีเชื้อติดมาและยิ่ง B4 B5 เนี่ยเขาก็ดิดดิ้นได้เยอะ
อืม
นะคะอาจารย์หลายท่านก็ยืนยันแล้วแหละว่า ติด 1 2 มาไม่ได้แปลว่า 4 5 จะไม่ติดนะคะ
ใช่
แล้ว booster ก็อาจจะไม่ได้กันได้แบบไม่ช่วยได้ไม่ช่วยได้แต่อาจจะไม่ได้มากแต่ผ่อนหนักให้เป็นเบายังได้อยู่เพราะฉะนั้น คำทักทายวันนี้ก็คือหวังว่าคุณผู้ฟังของอ้อมจะสบายดีนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์คาส24ศูนย์รวมรถมือสองออนไลน์ ซื้อขายเทิร์น และปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM
เจอกันค่ะสำหรับพุธนี้นะคะเผือกเติ้ลและพี่อ้อยค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าใครจะนั่งอยู่ตรงนี้ครบ3คนปุ๊บแน่นอนเจอกัน 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มกับพุทธทอล์กพุทโธสำหรับชาวพุทธเรียนค่ะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มดูประโยชน์ดีๆดูดีไลท์ Cars 24 ศูนย์รวมรถมือ2ออนไลน์ซื้อขายเทิร์นปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ